เริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มาค่ะ มายายแม่
เดี๋ยว
10ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้โอ้10 ค่ะ
10
มา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอ๊มาค่ะ
เฝ้าไปซ้าย
3
10
10ค่ะ
10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตับตับตับปับ30
30ค่ะ มาค่ะ
โอ้ยชีวิตเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
โอ้ยังไม่แตกแกไป10ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้
ตึง
ยังรอดนะคะยังไม่แตกนะ
ตึงตึงตะลึงตึงตึงตับตามตามตะละลำแต้มแต้มแต้มฮับฮับโฮ
30
มา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
แต้ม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 
โอเค รอด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
รอด โอ้ รอดค่ะ ถ้าได้30นี่20 รอดมากเลยดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20
รอดต้องรอด
รอดเลยเดี๋ยวไปเท่าไหร่
10ค่ะ
10ค่ะ รอดหรือเปล่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
รอดค่ะ
เติบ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 10ค่ะ
10ค่ะ มา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คือสิยันแห้งเนาะ
10 ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 ค่ะ
10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เออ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 
3 10ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้10ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยังอยู่นะคะยังไหวอยู่นะ10ค่ะเบาๆ10เบาๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10ค่ะ
10จ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ไม่ถึงสักที10ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ไม่มีใครแตกเลย
ได้เท่าไหร่
10 จ้
10 ค่ะ
10
า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 <laughs> สาม
ได้ไหมคะ
ไม่ถูกค่ะไม่ได้
แล้ว
ไม่ได้ทางเล่น
มา
โอ้เธอฟราวฟราวฟราวเลยจ้า
หมุน ตึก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 ตึมตึมตะละเริ่มตึมตึมพับพับ10
ค่ะมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ได้หรือเปล่าวันนี้10 ค่ะ
10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
30โอ้ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้
โอ้รอดไปนะคะ
ปึ้มตึมตึมแต่ตะเริ่มตึมตึมตับตำตำละตะลำตำตับตับ
โอ้
จะสิมาหยังไปทำหมุนอยู่พุ่นเจ้า10ค่ะ
10ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตึงตึงตึงตะเริ่มตึงตึมพุ่ม
10 ค่ะ
10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ให้30จักเทียนเลยนะ
30 ค่ะโอ้
โอ้ได้ 30 สมใจแล้วค่ะโอ้หมุนมา50แล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
30เลย
30 ค่ะ
เอามาเร็ว
จ้า
อย่าซา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
ว้าว ตำตำละตะลำตำตำตับตำตำละตะลำตำตำตับตำตำละตะลำตำตำตับตับตับ
มา เรามาลุ้นรางวัลกันเล
ตำตำ
ย
ด้านแห้งหลายเลยถือกซ้ำหัวข่อยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวให้ผู้ชนะก่อน
คุณชนะได้ 2ตี
ชนะ 3
เอา
ลูกอ่ะ
ค่ะโอเค
คนแพ้ได้เท่าไหร่คะได้2เหรอคะ
น้องนั้นจะเรียนมาค่ะ จ้าจะได้เท่าไหร่จ้านี่จ้าเดี๋ยวจิ้มเราอยู่ตรงนี้จ้า
จะได้สีหยังเรียน
สีแดงกับสีส้ม
แดงกับส้มโอ้แสดงว่ายายแปรกลางหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
ฟ้าค่ะ
เท่าไหร่
คือบ่มีเรียน
ว่ามีรางวัล
โอ้มี50 บาทค่ะ
บาทค่ะมาม่วงค่ะ
ม่วงค่ะ100ค่ะ
มายายเลี้ยง
เอาเรียน
สีแดงก่อนนะคะ
แดงก่อนก็ได้ค่ะ
ว้าว
โอ้
ตกใจเบิด
ร้อย แสดงว่า
จะเป็นห่วงแข้ง
ใบใหญ่เรายังไม่ออกนะ
100
ค่ะไปเรียนเจ้าเอา
เหลือสีส้มจ้า
ยายเลี้ยง ส้มค่ะ
สีส้มนะคะ ฮะ แตกแล้ว500จ้า
อร่อยอร่อยอร่อย
ตึงตึงอะตึงตึงตึง
จิ้มค่ะ โอ้ วันนี้แตกทั้งลูกโป่งแตกทั้งร้อย
อัน 500นั่นเอาอันนี้บ่เอาเตี่ย
เอาอยู่ <laughs> ลืมดีใจจนลืมเอาเงินลอย
โอเค
เฮ้ยจ๋าไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะเธอเก็บหน้าค่อยเอาใหม่นะจ๊ะ